ตอนนี้อายุ 63 ปี เป็นผู้สูงอายุที่ร่างกายอวัยวะต่างๆ นั้นเริ่มที่จะเสื่อมลงแล้วนะคะ ออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยมันเหนื่อย กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงแดงต้องการเป็นผู้สูงอายุแบบที่มีสุขภาพที่ดี เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีไปด้วยกันแดงขอแนะนำจริงๆเลยนะคะสำหรับ Good One Protein Plant Based ตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แดงภรภัทร์ นีรพัธน์นะคะ อดีตพิธีกรรายการคุยโขมงบ่าย3โมงช่อง 9 mcothd ค่ะ วันนี้แดงมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอนะคะ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากว่าการที่แดงเองตอนนี้อายุ 63 ปี เป็นผู้สูงอายุที่ร่างกายอวัยวะต่างๆ นั้นเริ่มที่จะเสื่อมลงแล้วนะคะ มีอยู่หลายครั้งนะคะที่แดงเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยมันเหนื่อย มันเพลีย มันไม่สดชื่น มันไม่กระปรี้กระเปร่าเลย ไม่มีแรงที่จะทำอะไร กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยถอยลง และอีกอย่างหนึ่งที่แดงกลัวมากๆก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะ แดงต้องการเป็นผู้สูงอายุแบบที่มีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นแดงก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาก็คือ Good One Protein Plant Based ตัวนี้ค่ะ เป็นโปรตีนที่ทำจากถั่วเหลือง แล้วก็สกัดแบบ isolate เป็นโปรตีนจากพืชที่มีคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยมากมายเลยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีโปรตีนจากถั่วลันเตา โปรตีนจากข้าวด้วยนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็มีและก็ดีตรงที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน วิตามินก็ไม่ขาดนะคะ ทั้ง zinc ทั้งแคลเซียม คอลลาเจนจากปลา หรือแม้แต่วิตามิน B1 B6 B12 ใน 1 กล่องเนี่ยก็จะมี 10 ซองแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคือเขาไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีแลคโตสค่ะ คนที่แพ้นมก็ทานได้เพราะให้พลังงานต่ำมากเลยนะ เพียงแค่ 100 กิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ โปรตีนในแต่ละซองนั้นมี 20 กรัมค่ะ สินค้าตัวนี้เราได้รับเครื่องหมายอย.นะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นเครื่องการันตีว่าสินค้าตัวนี้นะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่จะเลือกไปเพื่อสุขภาพ และเรายังได้รับฮาลาลด้วยค่ะ แดงอยากจะแนะนำนะคะ เมื่อแดงใช้ตัวนี้แล้วได้ผลดี แดงก็อยากจะนำสิ่งนี้มาบอกต่อให้กับทุกท่านนะคะ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีไปด้วยกันช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แดงขอแนะนำจริงๆเลยนะคะสำหรับ Good One Protein Plant Based ตัวนี้ค่ะ